ด้วยเหรอ
เออมีดาวด้วยเนี่ย
บอได้สดดิ
เนี่ยหัดสายได้เออ ดาวด้วย
อืม
อุ้ยมีอเมซอนด้วย
อืม น้ำมันแพงมันผมเนี่ยแพงยังไม่มีขายซ้ำ
แมน แมน
เออเห็นบอลลงเฟซนะยอแย่กันว่าสันว้าย
อืม
น้ำมันมอไซค์หลายเนาะ <laughs> บ้านผมเลยโอ้ยเนาะ
ก็จะสิขับไปไทยเติมดิ
เติมมันต้องเสียค่าด้านอย่างเงี้ย
นะ
ไปไปไปกลับก็หกร้อยบาทละ ไปไปสามร้อยมาสามร้อยละค่ารถ
อ๋อ โอ้ไม่คุ้มมันเนาะ
เออไม่คุ้ม
นอกจากไปเที่ยวเนาะ ทำไม คนเมืองเมืองลาวนะ ชอบเงินไทยเนาะ
โอ้
เพราะว่าเงินลาวมันมันมันเงินเงินมันตกเนาะ
ที่จริงอ่ะเฮีย อืมงั้นมันตกที่จริงเฮียได้แลกได้หลายกว่านั้นเด้
เอะ
แลกได้หลายกว่านั้น
เหรอ
อืมผมว่าสิบอกพี่แต่ว่ามันค้นเขานะเขากันแล้วก็เลยยา
ที่จริงมันเท่าไหร่ดิ
โอ้ มันสี่เก้าคน
ว้าว
เขากินไปสองแสนเนี่ย กินพี่อะ ผมว่าจะเรียกเยอะได้แต่เขาหักพวกนั้นเขาคือพวกเนี่ย นี่เหลี่ยมหลาย เขาจะซื้อของเอาขึ้นมานั่นที่จริงมันแลกได้สี่เก้าเงินมันสูงเดี๋ยวนี้เงินบาทนะ
แม่น
สูงหลายเออสูงหลาย สูงหลาย นี่เขาให้สี่เจ็ดนั่นปะ
ใช่
เออเขาเขาก็แลกเขากินสองแสน
โอ้ยตอนที่คอยมาครั้งแรกนะสอง
โอ้ ว้าย
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าสองหมื่นแปด
โอ้ยสองหมื่นแปดก็เยอะแล้วอ่ะ
เออสามหมื่น
โอ้ยเงินเราเงินเราที่มันตกหลาย
มาได้เลย อืมแม่ละเฮียแม่ละก็แม่ละ
เพราะอย่าง
เห็นปะเฮียแต่ตอนช่วงมุ้ยโควิดนะสองแปดสามหมื่น
เออ เออเออแม่
แม่นปะ เออข้าวตะกี้เดี๋ยวนี้โอ้ยขึ้นสูงหลาย
อืม
อืม
เท่าตัวเด็
โอ้ยเข้าตัวคุณแล้วเข้าตัวคุณแล้วครับ
เท่าตัว นี่มันจะไปถึงห้าห้าหมื่นเลยเด็ตอนหนึ่งร้อยเด็
อืมสี่เก้าละ
สี่เก้าสี่เก้าก็
สี่เก้าเหลืออีกเหลืออีก
เหลืออีก
เหลืออีกเหลืออีกนึงนึงอันเดียวนึงมันฮอดหาแล้ว
เออแม่
อืม
โอ้โหเงินเราเราตกกัน
อืมเห็นว่าเขาจะแลกน้ำเมียหลายๆนะแลกที่เฮียว่าที่แลกหาพันมันบ่
เออ
เออเขาบอกว่าไม่ไม่แลกเป็นหมื่นเลยเขาเขาได้ แต่ว่าเมียเมียไปเขาไปหาเขาแล้วผมก็เลยสปิก พวกพวกบ่ บ่บ่ทัน
ทำไมเขาอยากได้เงิน
เอ้ย อืมเอามาแลกกินกำไรเลยเฮีย
ไม่ไม่
แลกกินกำไรเนี่ยเอาแลกแล้วพี่สี่เจ็ด เอาไปแลกธนาคารกับสี่เก้าเขาก็ได้สองเลย
อ๋อเหรอ
เขากินสองเนี่ยเออเขากินสองแสนเด้
อืม
เออกินพี่ไปประมาณ
นี่แล้วว่าสี่เจ็ดก็ สูงแล้วเนาะ
โอ้ยมันได้หลายกว่านั้นมาก
อืมเอาวันนี้สี่เก้าแล้วเนี่ย
สั้น สั้นสั้นโมเฮียบอกคิดว่าเฮียจะแลกห้าพันเขายังเรียกแลกให้เป็นหมื่นเลย
อืม
อืมเห็นบ่ เรียกเป็นเนี่ยเรียกเป็นหมื่นเลยเขาจังหวะนะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยเขาไปหาเขาแล้วผมคิดคิดทางนะว่าท่าน
อ๋อ
เพราะว่าได้เข้าไปแล้ว
ก็ก็ก็สิไม่พูดก่อนนะ
ครับ อย่ามันไอ้มันไป
เอ้ยแค่นี้ก็
เออแค่นี้แค่นี้ก็
มาดับมาเที่ยวก็
เออแค่นั้น
มันก็บอกพอแล้วต้องไปแลกอีกกันเลย
เออแม่ละเออดำมาเที่ยวแล้วแค่นี้ก็อย่าเถอะเนาะ
เออ
เออตังเข้าไป
ช่างมัน สมัยก่อนนี่ยังแค่ <laughs> สอง
<laughs> สองเจ็ด
นั่นเหรอ สอง
สองแปด
เออ
เออสมัยก่อนว่ะ
ไม่ผมแรกตอนนั้นก็สอง สองห้าสองหกนี่ ก็เรียกว่าโอ้โหดีแล้ว
ว่า
นี่ได้ตั้ง สี่เจ็ดก็โอ้โหได้อีกตั้งแสน สองหมื่นกว่า
เออ ว่าน้ำมันบ่มีนี่เขาปิดขายทั้งนั้นเลย
อืม ปตทบ่มี
บ่มีปตทเด็กก็บ่มีนะเฮีย
เออ
บ่มีน้ำมันแพง
เอาแล้วจะสิไปเติมใส่
มันก็ซอกหาเติมยากล่ะเฮียเพราะว่า
อ๋อ
มันมันเงินเงินมันสูงหลายเฮียเงินมันแลกกันส่วนกับบ่บ่เข้ากันเด้
อืมอืมอืม
เอาเพราะ เพราะว่าเขาแลกนี่เงินมันสูงหลายบัดนี้เขาไปแลกซื้อน้ำมันไทยมาใส่ได้นี่
อื
เอาน้ำมันไทยมาใส่ได้จากที่แลกจังได๋เงินมันบ่ได้จังซี่นะ
ม อืมอืม
เข้าใจบ่ คือสมมุติเขาขายน้ำมันลิตรหนึ่งสองสามพัน
อืม
สามพันนี่ก็ตีไปจัก เอ่อแปดสิบบาทเนาะหรือว่าเจ็ดสิบบาทเนาะ
อืมอืม
อืม เพราะมันไปหาที่แรกยากกันทีละ
อืม
อืม หาที่แรกยาก
แล้วอยากเอาเงินเรามาแลกเงินไทย ได้
นะครับ
ได้เรทต่ำนะ
นี่ก็ไม่มีนะเดี๋ยวบอก
สูงนะ
ปั๊มนี่ก็ไม่มี
โอ้โห ไม่มีน้ำมันขายเลย
ทุกทุกปั๊มนะไม่มีนะเฮียไม่มีมียากมียาก
ลำลำบากเนาะ
เมื่อวานนี้ผมไปซอกใส่น้ำมันนี่เป็นก็เป็นมือเลยนะ
เออ
เออไปซอกใส่น้ำมันนี่ซอกน้ำแถวเวียงไปละ
แล้วดีดีเซลบอก
เออดีเซล
ดีเซล
ครับ
ถ้าบอกแก๊สดิ
แก๊สมันบ่มีเฮียมันผม
อ๋อเหรอ
มีมีแต่แก๊สหุงต้ม
อ๋อ
นี่เข้าไปนี่ก็พวกนี่เขาก็แค่ได้เรื่อยๆเล็กๆน้อยๆเดียวๆก็บ่ออกที่นา
แม่นนานนะแม่นบอ
ครับ
ไม่ได้กำไรเนาะ
เมื่อมีมีเล็กๆน้อยๆเพราะว่าน้ำมันมันแพงหลาย
แม่นแม่น
ว่าที่จริงเขาเขาไปกันห้าร้อยหกร้อยแต่ว่าผมจะออกไป
เออ
รอบรอบแรกซื่อๆ
เห็นใจเห็นใจเห็นใจอยู่
เหลือ เออคิดเห็นเหลือร้อยหนึ่งผมก็เอาไปว่า น้ำมัน
ช่วยช่วยกันเนาะ
ครับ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 
เมื่อกี้ที่เราบอกเลี้ยวนี่ตรงไปนี่ไปไหน
ตรงไปไหน
ตรงไปตรงนึงเมื่อกี้นี่ที่เราเลี้ยวสนามบินบอกแล้วถ้าตรงไปนี่ไปไหน
โอ้ โอ้ที่เขาเลี้ยวมาโรงเรียนนี่บ่โอ้ตรงไปนี่ก็ไปทั้งอ่าบุตรพะ
อ่า
แล้วก็ไปทั้งแถวบ้านนอกเลย
เหรอ
ไปซิโมโนนาร่องหมดละ
อ๋อ
ทั้งบ้านผมเลยไปทั้งบ้านผมว่าว่าบ้านผมอยู่ใต้สะพานนี่เลย
อ๋อ
ไปทางนี้เลย
ไปทางนาแรงบอก
เออทางแรงทางแรง
อ๋อ
<laughs> โอ้ยเฮ้ยหูด้วยเนาะทางแรงเนาะ
ก็เคยลงรถลงรถรถไฟอยู่ตรงท่านาแรง
เออทางแรง
ต่อไปก็เดี๋ยวรถรถไอ้นาแรงมันเสร็จเนาะ ก็จะมีรถเนาะ มีรถ
เออมี
รถไฟ โอ้ลำบากเลย ก็บอกมีน้ำมัน
โอ้
คนมีรถบอกมีน้ำมันก็ขับไม่ได้
ย เออ
เหมือนบอกมีรถ
แม่นละแม่นละ วันนี้ไปซอกใส่น้ำมันขึ้นมาได้ ไปค่าน้ำมันหน่อยเดียวเราไปซอกใส่น้ำมันเมื่อวานโอ้ยทรมานหลาย
อืม ทรมาน
ไปก็ไปต่อก้นยาวกันเนี่ย เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงคนน่ะ
อืม อืม
ยังได้นะคันบ่ได้เขาบ่ต่อกับบ่ได้มัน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 มีใส่ทางเดียว
อืม เมื่อกี้ถนนออกมาตรงนี้ก็เรียกถนนสายสิบสิบ
ตัวนี้หว่าตัวนี้ซึ่งถนนสี่ร้อยห้าสิบปี
สี่ร้อยห้าสิบปี
ตัวนี้นะครับผมไปสายใต้
ไปสายใต้
เออไปสถานีรถไฟ มันจะมีแยกหรอกเนี่ย
อ๋อ โอ้เดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะสามสี่ปีค่อยพัฒนานะ
ถ้าว่าถ้าว่าเฮียจะมามือมือใดเฮียจะกลับมาเวียงจันทน์
เออ
มือมือหลายวันไหม
ก็ สองวันสามวัน
โอ้ เอาเบอร์โทรผมก็ได้
ได้ได้ได้
อ่าเพราะว่าเฮียจะออกอ่าอ่าสถานีพุ่นเฮียต้องโทรที่โรงแรมมันนะ
อือฮึ
โรงแรมมันก็โทรให้เบอร์นี้
อ่าอ่า
แล้วก็บอกว่า
โทรที่ไหนที่
ที่โรงแรมที่โรงแรมหรือว่าเฮียที่ใช้โทรศัพท์บ่ เฮียไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ซีไม่มีซิมไหมซิมเรา
ว่ายังว่ามีเดี๋ยวจะไปซื้อนี่
โอ้ไปซื้อซื้อแล้วก็ใส่เนาะ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจดให้ จดให้แล้วเฮียก็โทรโทรหาผม
อืมได้ได้
ถ้าว่ามันโทรไม่ได้เฮียก็ต้องโทรอ่าโรงแรมก็ได้
อ่า
โรงแรมโทรให้ได้
โรงแรม ฮะ
โรงแรมโทรให้ได้
โรงแรมโทรให้ได้
เออโรงแรมโทรให้ได้ว่า
โอเค
พี่มารับผมอ่า ที่จริงมันออกพี่มันมาแต่พูดมันก็มีรอบ รอบรอบสี่โมงเฮียมารอบสี่โมงเด้อ
เออ
สี่โมงอ่ะสี่สี่โมงเย็นอ่ะ
มาถึงที่นี่สี่โมงเย็นเลย
เออสี่โมงเย็นรถไฟ
อ้าวแล้วออกจากหลวงพระบางกี่โมง
ออกประมาณมันออกมันไรสองชั่วโมงนะเฮีย
อ๋อสองชั่วโมงเลย
สองชั่วโมงเฮียต้องออกพุ่นประมาณสองโมง
สองโมงเออแม่นนะ
อืมสองโมงหรือว่าสองโมงยังออก
อืมอืม
แล้วแล้วมาฮอดพี่
อืม
มาฮอดวังเวียงชั่วโมงหนึ่งแต่วังเวียงมาฮอดเวียงจันทน์นี่ก็ชั่วโมงหนึ่งเป็นสองชั่วโมง
อ๋อสองชั่วโมง
เออสี่โมงผมไปรับอยู่ที่สถานีรถไฟ แล้วเฮียจะกลับการเลยก็ได้หรือว่าจะกลับโรงแรมเลยก็ได้
อ๋อต้องเข้าเวียง
โอ้เขาเวียงก็ได้
ต้องไปเที่ยวเวียงอีกอ่ะ
ครับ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 ให้ละราคาให้ราคาเดิม
อืมโอเคโอเค
เออราคาเดิม
เจ้าที่มีน้ำมันนะวันนั้นเนี่ย
เออน้ำบัตรอันเฮ็ดแล้วยังบ่แล้ว เพราะว่าเพิ่ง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 เปิดประเทศ
อืมใช่ใช่ โอ้รถจะมีนิ่ม จักปีเลยเนี่ย
เออเพิ่งหาก็ซื้ออย่างเงี้ย
เหรอ
ซื้อซื้อได้ประมาณเอ่อเจ็ดแปดเดือนนี่แหละ
โอ้โหยังบอกถึงปีเนาะ
เออยังถึงปีเพราะว่าดาวกันดาวกัน
แพงบอกจริง
โอ้ที่นี่แพงอยู่นี่เฮีย มันคิดเป็นเงินดอลลาร์
อ๋อ
อืม
มันจะคิดเมืองไทยดิ
สี่ บ่คิดเป็นเงินดอลลาร์สี่สิบไปพันดอลลาร์
โอ้
มันก็ต้องจ่ายครึ่งหนึ่งจ่ายสามพันเหรียญ
อ๋อ
เหลือสามพันเหรียญเอามาผ่อน สามปี
ไฟแนนซ์บอก
ครับ
สมัยก่อนนี่ซื้อสดกันนะคนลาวบอก
อืมแม่นละแม่นละ
เออไม่มีไม่มีสด
แต่แต่สมัยเก่าซื้อสดกันเบิด
เออแม่น
อืม เดี๋ยวนี้มีมีผ่อนแล้ว
เราถึงบอกสมัยก่อนเนี่ย
โอ้ยซื้อสด
คนลาวรวยกว่าคนไทย
ซื้อซื้อสดแล้วก็ซื้อซื้อเป็นคำเลยเอาคำแรกด้วยคำแรกด้วยเออคันนี้
เออ
ห้าบาทสิบบาท
อืม
หกบาทแล้วแต่ว่ากันเออแลกเป็นคำเลย
เออ เออ โอ้เดี๋ยวนี้เจริญเนาะ มีถนนใหม่ๆเยอะเลยแต่ก่อนนี้ถนนเล็ก
นี่ถนนทั้งสี่ร้อยห้าสิบปีไปสายใต้ไปสวรรค์ปากเซแล้วไปทางนี้เลย
ๆอ๋อปักเสบไปทางนี้นี่
เออปากเซที่รถที่รถปากเซอยู่ทางด้านหน้าเอานี่
โอ
ที่รถ้สวรรค์
เพราะเดี๋ยวนี้รถบอกอยู่ที่ตลาดเช้าบอก
รถรถไหน
รถไปปากเซรถบขสบอก
บอกว่าว่ามันมันมันจะมีรถสายเหนือสายสายใต้เฮีย
อ๋อ
ก็สมมติเฮียจะไปสายเหนือก็ต้องไปสถานีรถเมล์สายเหนือ
อ่า อ่า
สายเหนือจะเป็นไปอย่างเป็นหลวงพระบางวังเวียง
เออ
พวกอะไรนะสำเหนือจังสินะเฮีย
เออแม่นแม่นแม่น
เออไปสายเหนือสายใต้จะมีพวกปักเซ
เออ
เอ่อสวรรณเขต
ขบวน
เออคำม่วน
อ่า
เออมันไปไปไปเส้นนี้
ไปเส้นนี้นี่
เออไปไปขึ้นรถอยู่ทางหน้าเขานี้สายใต้นะเขาจะถามว่าพี่จะไปสายเหนือกับสายเหนือสายใต้เขาว่าสายใต้เขาก็มาทางนี้ ไปเวียดนามก็ไปทางนี้เฮีย
เอ๊ะแล้ว เอ๊ะแต่ก่อนนี้มันไม่ใช่มาทางนี้นะ เห็นมาจากอะไรสายนั่งรถไปที่ตลาดเช้าแม่นบอก
เออเออ
แล้วก็นั่งรถมาไม่ไม่ใช่ถนนสายนี้นี่
อืมอืม
มันมาทางไหนได้อีกอะ
มันมันมันเข้าเวียงคนมันนั่งออกมาออกนั่งออกมาพี่อีกนั่งออกมาเขาจะไปสายใต้ก็นั่งรถสายใต้ออกมานั่งรถอยู่เวียง
ไม่ไม่ได้ผ่านทางนี้นะ
บ่บ่ผ่านทางนี้
เออไม่น่าเลยเอ๊ะนี่มัน
เออผ่านพุ่นก็ได้อืม
ไม่เคยมา
ครับ อันนี้รางรถไฟเลยเฮีย
โอ้
รถไฟ
โหเดี๋ยวนี้เมืองลาวเจริญเนอะ
อันนี้เจริญหลายแล้ว
เออ เจริญหลาย
เพราะว่าเพราะว่าจีนจีนเข้ามาเฮีย
นะ
จีนเข้ามาหลายจีนจีนเวียดนาม
โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่จีน จีน
อืมอืม
จีน จีนเยอะ
กินเลย
อืม
มันก็คิดเป็นเงินกีบแบบแพงขึ้นอีกสินะ
อืม
อืม เพราะว่าเรามันบ่มีอย่างมีแต่เกลือเกลือกับเบียร์
อืม
<laughs> เกลือเกลือเกลือใส่กินเนี่ย
ใช่
เออแล้วก็เบียร์ลาวนะ อ่า
มันบนมีไฟไฟไฟขายไฟ
นะครับเออขายไฟครับ
ขายไฟขายไฟฟ้าเนอะ
ครับ
เมืองเราก็อุดมไปด้วย ป่าไม้อะ
ครับ
ป่าไม้แล้วก็ไฟฟ้าเขื่อน
โอ้
เยอะคนไทยยังต้องอาศัยเมืองลาวด้วย
ครับซื้อไฟอยู่ลาวเนาะ
เออเนี่ย
อ่า
แล้วคนลาวก็ไปซื้อน้ำมันจากไทย
<laughs>
แลกกัน
กลับกันกลับกันกลับกัน
ครับกัน
เออพอลาวกันไปซื้อ
เหมือนเหมือนเจ้าสิค่อยสิมามาแลกเงินกีบ
เออ อืม
เจ้าสิมาเอาเงินไทยไปเมืองละไทย
เออ
ซื้อของ
เออเพราะเอาเงินเงินกีบลาวไปซื้อกับอะไรเด้
มันเป็นไง ไม่ได้
ต้องเอาเงินไทยเนาะ
เขาบอก เขาบอกรับเด
<laughs> เขาไม่เอาเขาไม่เอา
เออ
อืมแล้วก็เอาเงินเงินไทย
เออ เงินไทยเงินดอลลาร์เนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไทยก็ลำบากนะ
ว่า
เออคน ตกงานเยอะ
นี่อยู่ไทยอยู่กรุงเทพป่ะ
แม่
โอ้มามาไกลเติบเนาะ
นั่งรถไฟ มาเช้านี้นี่
ว่า
มาถึงที่นี่หกโมงกว่า คิดว่าจะนอนอยู่ที่
เดี๋ยว
เวียงเนาะ เวียงจันทร์เนี่ย
เดี๋ยวข้ากลับมาจังน้อยก็ได้
ที่สนามบินมันบอกมีอะไรขายกินอาหารเช้า เรามีเนี่ย ที่ไม่ใช่สนามบินสถานีรถไฟ
สถานีรถไฟวะ
มีบอกมีมีขายกินมีไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
อาหารการกินไม่มีเลย
ยากยากอยู่
ก็ซื้อออกไปกรุงเทพโอ้ โอ้ไกลเหมือนกันเนาะ
เออไกลอยู่ดิ มีธาตุหลวงประตูไซหอพระแก้วเนี่ย
มาหลาย อ๋ออันนี้ไปแล้ว
โอ้ไปแล้ว
มีแต่ตาหลวง <laughs> ยังไม่ได้ไปเลย
โอ้ยังธาตุหลวง
เออค่ะลืม
ว่าธาตุธาตุหลวงเนาะ
มาบ่อยเลยสมัยก่อนนี่มาบ่อยมาสี่ห้าปีแล้วมาบ่อย
มามามาส่วนนี้ก็มาเบิ่งแล้วเนาะ
เออ
เออ
คิดถึงอ่ะคิดทอดอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้มาสามสี่ปีคิดหลายเลย
แม่ละโอ้มันช่วงโควิดมันก็สองสามปีเนาะ
ก็เลยมา สามปีเลย
สามปีเลย
ปิดประเทศเลย
อืมสามปีก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่บ้านเออตาย
เซ็งเบื่อ
อืมแล้วก็ มันขาดอาหารการกินแล้วมันบ่มีอันนั้น มันบ่ได้ซื้อได้หาอย่างไรมันตึ้งอยู่เลย
เออ
บ้านนี้นะเออ
โอ้
มันบ่ได้เลขสี่แปดสี่เก้าเด้เฮีย
อืม
อืมมันต้องไล่เพิ่มกันอีกเด้
ใช่ใช่อันนี้ก็ไม่มีนะ
อันนี้ก็ไม่มีมัน
มีไหมปตทก็ไม่มีน้ำมัน โอ้โ
ไม่มี
เด้
ห
มันบ่มีหยังวะ
โอ้ขาดแคลนจริง
แล้วว่าเพื่อนผมว่าเอ้า เอ๊ะไปได้ มัน
เอ๊ะแล้วทำไมเขาไม่เอาที่ไทยเข้ามา
เข้ามากับเงินนี่แหละเฮียมันแลกกับบ่ได้เงินนี่แหละเฮีย
โอ้เงินเงินมันบ่มีเนาะ
เออเออเงินมันบ่มีบ่มีเงินบาทไปซื้อเพิ่นว่าแต่ไป
ถ้ามีเงินบาทก็ไม่เรียกว่ามีเงินดอลลาร์ก็เรียกว่า
อืม มันก็บ่ยากแล้วก็มีเงินบาทเออ
ไปซื้อจะเอาจักเท่าไหร่ก็ได้เลย
อ๋อก็มีเงินบาทนี่บ่ยากแล้วโทรหาเพิ่นอ๋อไม่นะเออ
แล้วทำไมทำไมประเทศเราทำไมไม่เงินมันหายไปไหนหมด
มันมันบ่มีน่ะเฮียมันบ่มี
มันปิดประเทศนะเนาะ
อืมมันบ่มี
ปิดประเทศแล้วคนเที่ยวก็ไม่มีรายได้ค้าขายก็ไม่มี มันก็เลย ลำบากเงินตราต่างประเทศไม่มีอะนะ
ครับแม่นละมันบ่มีเงินบาทนะเงินบาทบ่มี
เงินดอลลาร์เงิน
อืมแม่นละมันบ่มี
ขนาดซื้อที่นะยังต้องใช้เงินบาทเลยบอลบอลบอรับเงินลาว
อืมชื่อที่นี่มีเป็นเงินเงินบาทเนี่ย
เงินบาทเนี่ย
เงินกีบโอ้ถ้าเป็นเงินกีบเยอะเยอะมากเนี่ยจักจะเป็นจักที่เท่าไหร่บู
ใส่รถเจ้าเนี่ย
<laughs> ใช่รถเต็มเลย
เต็มเลย
<laughs> โอ้ เขาบอกคิดอย่างไรคิดแต่คิดแต่อ่าหมื่นหนึ่งซ้ำนี่นะ
อืม
ว่าแสนหนึ่งจะได้เท่าไหร่เฮียว่าเฮียลองคิดดูแสนบาทเท่าไหร่
แสนบาท
หลายบ่ เออ
โอ้โหเยอะเลย
โอ้ บ่ไหวเนาะจักสิว่าเท่าไหร่ นับจังไหนล่ะ
โอ้ยนับไปหมด
<laughs>
ใช้เครื่องคิดเลขโอ้ต้องต้องเออเลอร์
ครับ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 เออเออแม่นละแม่นละ อืม วันนี้ว่าถ้าแสนบาทเนี่ยวันล้านบาทเนี่ยเฮียบัดลองเฮียว่าล้านบาทเป็นเท่าไหร่
โอ้โห
แห้งหลายเนาะ
หาย
โอ้ยบ่บอกเลย
เงินไทยก็เป็นหนึ่งอะไรนี่
เออ
ในเรื่องราวโอ้โห
โอ้ บ่บอกเลย
เนาะ
เมื่อกี้อย่างไรคิดว่าเฮียแต่แต่เฮียเฮียเรียกหมื่นหนึ่งยังได้เป็นปึกๆแล้ว
ปึ๊บปึ๊บสี่ล้าน
เออปึกๆ ปุ่นสี่ล้านเจ็ดแสน
สี่สี่ล้านเจ็ดแสน
คน ก็หมื่นหนึ่งบาทวันนี้แสนหนึ่งบาทเดียว สี่สิบเจ็ดล้านเฮียสี่สิบเจ็ดล้าน
สี่สิบเจ็ดล้าน
สี่สิบเจ็ดล้านกีบ
อืม
เออสี่สิบเจ็ดล้าน เออ
โอ้โหเยอะเหมือนกัน
อืม
มันเหมือนมันเหมือนกับกระดาษเลยเนาะ
ครับ
มันเหมือนกับโอ้แต่เงินลาวยังแข็งกว่าเงินเวียดนะ
ว่า
เออเวียดนี่ สมัยก่อนนี่ หนึ่งร้อยเนาะ
อืม
ก็ เอ่อห้าหมื่นดอง โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดแปดหมื่นเนาะ ดอกเหรียญ
อืมแม่น
แล้วแล้วเงินสมัยก่อนนี้ขึ้นเครื่องบิน ก็ไม่รับต้องรับดอลลาร์
ครับ แต่ทางคนทางคนบ่ทันเฮ็ด จักเป็นบ่บ่บ่ตั้งร้านอาหารเอาในแขกไปไทยมากินอย่างนี้
อืม
มันแล้วแต่มีแต่ขายแต่พวกเป็นน้ำเป็นพวกล่อกระลิงมาขายสินะเนี่ย เออแบบตั้งร้านขายเครื่องดีๆมันยังบ่ทันมีเถอะ
เนาะ
เออ ที่จีนน่ะบ่ได้จีนนี่แถวนี้
อืม
จีนทั้งหมด
คนจีนก็รวยนะมีเงินหลาย
โอ้ก็มาซื้อที่ลาว
อืม
แถวนี้แม่นบ่มันซื้อแล้วมันถมอยู่นี่
เนาะ
มันถมอยู่นี่อืม
มันมาทำศูนย์การค้าผม มาขายของ
ย่านอยู่ย่านเฮ็ดศูนย์การค้าอยู่แถวนี้
อืม อนาคตอีกสักสิบปีเนาะ โอ้ยเจริญนะ
รถไฟอ่ะโอนอันรถอันรถไฟฟ้าก็มีแล้วเฮีย
นะ
เออรถไฟฟ้าจีน รถเก๋งรถกระบะนี่นะเป็นของเออมี
อืม เออเอออ๋อเป็นรถไฟฟ้าแล้วนี่
เออรถไฟฟ้ามีแล้ว
เออเห็นเห็นรถเมล์เนาะ
เออรถมี
รถเมล์ก็ก็เป็นรถไฟฟ้าแล้วเออ
รถมีไฟฟ้าก็มีอีกเออรถมีไฟฟ้าก็มี
อืม
ถึงแล้วสถานีรถไฟ รถไฟ
เออใช่
ชื่ออะไรนะ
สถานีรถไฟ
ไม่ใช่ชื่อมะอะไรเนี่ย
นะ
ชื่ออะไรเนี่ย
สถานีรถไฟเวียงจันทร์
มะ
อืม
อ่านว่าจังใดน่ะ
ไปครับ
นู่นน่ะป้ายน่ะ
ไหน
มะอะไร
โอ้นครหลวงเวียงจันทร์
อ๋อนครหลวงเวียงจันทน์
เออนครหลวงเวียงจันทร์
เออนครหลวงนครหลวงเวียงจันทน์
ครับ
พูดก็คล้ายๆกันนะแต่ตัวหนังสืออ่านไม่เหมือนกัน
แต่สมัยก่อนคนไทยก็จริงๆแล้วคนไทยเนี่ย เป็นลูกหลานของคนลาวนะ คนลาวนี่เขาเป็นบรรพบุรุษเรานะ ทำเป็นเล่นนะไปอ่านประวัติดูนะ
เราจะถอยก่อน
มีแต่พวกรถเข็นนะเฮียรถเข็นก็ต้องรถเข็นไป หาอะไรกินก่อน <laughs> ไม่ได้กิน
อืม
ว่าเข้าไปอ่ะอ่ะ เดี๋ยว สับหาหมกปีก่อน
อืม
ปีกี่ก่อนปีก่อน
ได้ดูดู
ซื้อปี้ซื้อปี้
ที่ที่
เดี๋ยวปล่อยเขานี้ก่อน
ถ้ามีมีแบงค์ร้อยสี่ใบไหม
ต้องไป มีค่ะ
เออให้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  ให้อ้ายเลย
ครับ
อ้ายไม่รับ
ไอ้ไม่ไม่ไม่เหลือสองร้อยเหรอ
<laughs> โอ้ยเขาอยากได้เงินไทยให้เขาเถอะ
ครับครับ
เขาจะได้ไปซื้อ
ครับไปซื้อน้ำปูน้ำปลา
เออแม่แม่แม่
ซื้อน้ำปูน้ำปลา
เออซื้อน้ำปูน้ำปลาอยู่หนองคาย
ที่ร้านที่บ้านที่ขายขายขายน้ำปูน้ำปลาเนี่ย
เหมารถจาก
เออครับ
ด่านฝั่งลาวมาสถานีรถไฟสี่ร้อยบาท
โอ้ยคุยกันสนุกเนาะ ได้ความรู้ดิ แล้วเจ้าสิก็กลับไปเนาะหรือว่ารอรับที่รับรถไฟ
เพราะรถไฟมันต้องสี่โมงกว่านี้
อ๋อสี่โมงเย็น
ไปเดี๋ยวผมไปส่งข้างใน
ไป จะไปซื้อปี้รถรถไฟออกเก้าโมง ปี้คือตั๋ว
ซื้อเราไปซื้อน้ำซื้อไหนกินแถวนี้ก็ได้
จ้า อุ้ยจะทันไหมเนี่ย คนหลั่งหลาย ไปค่ะเราไปต่อคิวซื้อตั๋วก่อนนะคะ โอเคค่ะ
เออ เนี่ยขาไม่ดีเออเจ๊เพิ่นยืนก็ได้ เพิ่นเปิดเพิ่นเปิด